ง่วงไหมครับ
ง่วงครับ
วันนี้เป็นความโชคดีของพี่น้องชาวชัยนาทนะฮะ
ครับ
ทำไมฮะ
ได้เห็นคุณซันมาพร้อมหมากระเป๋านะครับผม
บริการดูแล
ตายตายตาย
ขอประทานโทษนะครับ
ครับ
ทำไมฮะ
มึงมาขนาดนี้กูกินเลยมั้ง
มา อย่าตลกสิน้องซัน
support เพื่อนตลอดเวลา
อ๋อ
มานี่แป๊บนึง ทำแบบนี้เนี่ยใครเขาให้ทำ
ใครฮะเป็นใคร
มึงไง
ไปใช้มันทำแล้วมึงไม่บอก โอ้ แม่จะบอกจริงนะ
ก๋วยเตี๋ยวไก่ไม่ได้ใส่กัญชามาดีได้ไงล่ะแม่
เออ
ยังไงก็ขอบคุณด้วยเมื่อกี้เกือบลืมเนื้อเลยนะครับเพราะด้วยการซับแต่น่ารักมากฝากด้วยครับน้องพี่แอดครับผม
ด้วย
แต่อยู่ข้างบนก่อนเต้นด้วยกันอย่าเพิ่งไปแม่เขาใจดีมากเดี๋ยวให้มาลัยด้วย
ครับผม อันนี้เป็นพระเอกเรื่องจอห์นวิกเล่นเป็นตัวนำนะฮะ
ครับผม ช่วงนี้ครับเราเลยเวลามาสักพักแล้วแต่วันนี้ขอบคุณศิลปินทุกท่านครับขอบคุณ
ครับ
โอ้หลายท่านมาก
เยอะเลยมาเยอะมาก
ขอบคุณทั้งยุ้งข้าวและอันซันฟอร์ขอบคุณพี่หลิวด้วยขอบคุณ
ครับ
อายิ่งยงและก็หลายท่านที่ไม่ได้มาผมก็ขอประทานโทษผ่านไลฟ์สดด้วยที่ผมไม่ได้บอกนะครับแต่ก็
พี่ยิ่งยง
ทักมาหากันเต็มเลยนะครับทำไมมึงไม่ชวนกู
ครับ
แหม
น่ารักดี
ครับทำไมไม่ชวนอาอะไรอย่างนี้นะครับแต่ก็ร่วมทำบุญกันไว้นะครับ
เออ ครับ
ร่วมทำบุญไว้
ขอบพระคุณมากขอบคุณแฟนคลับทุกท่านด้วยใครที่ชมลิเกเดี๋ยวต่อเนื่องเลยครับเราเล่นแบบกระชับวันนี้นะครับ
ครับ
ครับผม
มาครับวันนี้ครับคอนเสิร์ตของซันครับวงของผมครับจากศรีปทุม
สุดยอด
วงกัญญาครับชื่อกัญญาครับ
วงกัญญา
ครับช่วงนี้ครับ สนุกกับซันแล้วอยากรู้ว่าใครมีเอวบ้าง มีปะ
มีแน่ๆ
มีลูกบ้างนะ ลูกบ้างนะ ขวามีไหม ลูกบ้างนะ ขอแดนเซอร์ด้วยนะครับพี่บอสนะ ร้องได้ร้องพร้อมผม ประกาศทั่วราชอาณาจักรโปรดระวังให้นะแม่นักรักเนื้ออ่อน เขาหลอกผมจนใจร้าวร้อน เขาเปลี่ยนรักเหมือนเปลี่ยนชุดนอนแล้วไม่นึกว่าหล่อน
รับรางวัลฮะ
จะมีพิษร้ายแก้ผ้าให้เพื่อนชายเจอเธอที่ไหน
แก้แค้น มันเป็นยังไงมันเป็นยังไง
อย่าปล่อยให้เธอลอยนวลเอวมีแค่นี้หรอ น้องปูกับน้องพลอยสวยขยับสิจ๊ะ เหมือนเป็นลิเกติดวิก เอาครับ ครับ
บริการ
รูปพันธ์สำคัญและความหล่ออ่อนยังนอนชนต่อยิ้มนิ่มดูดความไว้ส่วนสูงและสูงพอสมควร
บริการ รับติ๊ก
ผิวพม่าในตาเชิญชวนและสร้างความปั่นป่วนที่มวลผู้ชาย ซ่อนเล็ เมื่อเธอซ่อนร้ายจะเจอเธอที่ไหน
ยังไง
อย่าปล่อยให้เธอลอยนะ
คอยดู
ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกคนด้วย
ออกมาเต้นกันนะฮะ
อันที่จริงผมนั้นยังฝันใฝ่ยังรักยังอะไรบทรักอันยาวอยู่ ที่ตัดใจไม่ตายก็จวน เขาเปลี่ยนรักเหมือนรถไฟเปลี่ยนขบวนเป็นใจทางด่วนฉันเรรวนเรือไร
เก็บ
บอกให้รู้นี่มันอันตรายถ้าเจอเธอที่ไหน อย่าปล่อยให้เธอลอยนวลขอบคุณมากครับ อันที่จริงอกนั้นยังฝันใฝ่ยังรักยังอะไรบทรักอันยาวอยู่
ของให้ดูหวย
ไม่ตัดใจเฮ้ยไม่ตายก็จวน เขาเปลี่ยนรักเหมือนรถไฟเปลี่ยนขบวนแม่ใจทางด่วนฉันเรรวนเรือได้เฮ้อบอกให้รู้นี่มันอันตรายถ้าเจอเธอที่ไหน
ถ่ายรูป รับรางวัลต่อจ้ะ
ไอ้ยังไงจ๊ะไอ้ยังไงจ๊ะ
อย่าปล่อยให้เธอลอยนวล อย่าปล่อยให้เธอลอยนวล อย่าปล่อยให้เธอ สุดยอด
ขอบคุณแม่ๆทุกคนเลยนะครับวันนี้
ขอบคุณน้องปูนที่เราอยู่นะครับน้องพลอยสวยด้วยน่ารักมาก อยู่กับที่อยู่กับที่อยู่กับที่ ผมนะ